สายมีความสุข
สวัสดีค่ะ
ความเจริญอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยเด้ออ้อยเมียนโชคเมียนลาภมีเงินมีทองเยอะๆ
สา วันนี้คุณยายมาอวยพรให้นะคะ ก็ขอให้คุณยายบอกว่าขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขกันมากๆนะคะ ไม่รู้มี กำลังถ่ายคลิปอยู่สุนัขเห่า <laughs> ไม่รู้เห่าใครนะคะ ขอให้เช้านี้เป็นเช้าที่โชคดีมีความสุขกันมากๆนะคะ แล้วก็ เป็นวันศุกร์ เป็นวันสุขกายสุขใจ สุขทุกอย่างนะคุณยายเนาะ
เออ
ใจก็สุขกายก็สุข ความทุกข์ไม่มีเข้ามาเบียดเบียนกันนะคะ แล้วก็ยายก็ถือศีลแปดนะคะ วันนี้ก็ วันพระ ศีลแปดก็อนุโมทนาบุญกับคุณยายนะคะ
อืมสาธุสาธุ
ขอให้บุญหนุนนำ คุณแม่ถือศีลคุณลูกก็ได้บุญ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าลูกก็ เนาะ support เนาะแม่เนาะ
อืม
หาอาหารหุงข้าว ทำกับข้าวให้กินก็ ก็ได้บุญส่วนหนึ่งก็ ก็ดีใจนะที่คุณแม่ หรือคุณยายของพี่ปันมา เรียกไหนนะ มาเยี่ยมนะคะ มาเล่น น่าจะอยู่สักพัก ไม่แน่ใจว่ากี่วัน ยายอยู่กี่วัน
ออกพรรษาละมะ
<laughs> โอเค <laughs> ยายมาอยู่จนออกพรรษานะคะ
ออกพรรษา
มา มาถือศีลที่นี่นะคะ ก็เพราะว่า ทุกวันพระคุณยายก็จะถือศีลแปดเนาะ
อืม
จะถือศีลแปดก็ ลูกหลานก็ได้รับบุญไป ไปด้วย ไปด้วยแล้วก็ไปพร้อมกันกับทุกท่านนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณยายนะคะ คุณยายแสนสวยของพี่ปันและของคุณแม่สายนะคะ สวยตลอดกาล <laughs> ดู
อืมสาธุสาธุสาธุ
ดูผมนะคะ ผม <laughs> ผม ผมขาวมากแล้วก็สวย ส่วนแม่สายถ้า ถ้าไม่ย้อมนะคะ ก็น่าจะ ขาวเหมือนแม่นะคะ ก็ประมาณสักประมาณไม่เกินห้าสิบเนาะ ผมน่าจะขาวหมดหัว เพราะว่าก็บอกว่าผมขาวเนาะ เป็น เป็นยีนหรือพันธุกรรม มาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของเรา <laughs> เป็นคนที่ผมขาวไวนะคะ แล้วก็ ผมขาวสวย ก็ดีใจ ดีใจมากๆที่คุณยายมา มาหานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่อยู่นานเนาะ เพราะว่าจะได้เห็นผักสวยๆงามๆ ยายบอกว่าอยู่แค่ช่วงออกพรรษาก็อีกไม่กี่เดือนคุณยาย สองเดือนใช่ไหม
อืม
ก็น่าจะได้ผักงามๆให้ทุกคนได้เห็นอีกรอบนะคะ แม่ แม่สายมาดูแลต่อก็ ไป <laughs> ผักตายหมดเลย ขนาดใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ ก็ยังไม่วายที่จะ คิดแล้วนะผักมันแบบว่า ยิ่งลดมันยิ่งเฉาก็งงเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวคุณยายก็จะมาปลูกผักสวยๆงามๆให้เราได้เห็นนะคะแต่ก็ น่าจะอีกสักพัก ก็จะได้เห็นใช่ไหมคุณยาย
อืม
คุณยายแสนสวยนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะมาแบบสบายๆสไตล์แม่สายนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ